เรื่องพระโชติกะเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภพระโชติกะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โยทะตัณหัง เป็นต้น บุพกรรมของสองพี่น้อง อนุปุพพพีกถาในเรื่องนั้นดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในอดีตกาลกฎุมพีสองคนพี่น้อง ในกรุงพาราณสียังชนให้ทำไร่อ้อยไว้เป็นอันมาก ต่อมาวันหนึ่ง น้องชายไปยังไร่อ้อย คิดว่าเราจักให้อ้อยลำหนึ่งแก่พี่ชาย ลำหนึ่งจักเป็นของเรา แล้วผูกลำอ้อยทั้งสองลำในที่ที่ตัดแล้ว เพื่อต้องการไม่ให้รถไหลออก ถือเอาแล้ว ได้ยินว่าในครั้งนั้น กิจด้วยการหีบอ้อยด้วยเครื่องยนต์ไม่มี ในเวลาอ้อยลำที่เขาตัดที่ปลายหรือที่โคนแล้วยกขึ้น รสอ้อยย่อมไหลออกเองทีเดียว เหมือนน้ำไหลออกจากธรรมกรก ฉะนั้น ก็ในเวลาที่เขาถือลำอ้อยจากไร่เดินมา พระปัจเจกพุทธะที่ภูเขาคันธมาทน์ออกจากสมาบัติแล้วใคร่ครวญว่า วันนี้เราจะทำการอนุเคราะห์แก่ใครหนอแล เห็นเขาเข้าไปในข่ายคือญาณของตน และทราบความที่เขาเป็นผู้สามารถเพื่อจะกระทำการสงเคราะห์ได้ จึงถือบาตรและจีวรแล้วมาด้วยฤทธิ์ได้ยืนอยู่ข้างหน้าของเขา น้องชายถวายอ้อยแก่พระปัจเจกพุทธะ เขาพอเห็นพระปัจเจกพุทธะแล้วก็มีจิตเลื่อมใสจึงลาดผ้าห่มบนภูมิประเทศที่สูงกว่า แล้วนิมนต์ให้พระปัจเจกพุทธะนั่งด้วยคำว่า นิมนต์นั่งที่นี่ขอรับ แล้วก็กล่าวว่า ขอท่านจงน้อมบาตรมาเถิด ได้แก้ที่ผูกลำอ้อยวางไว้เบื้องบนบาตร รสไหลลงเต็มบาตรแล้ว เมื่อพระปัจเจกพุทธะดื่มรสอ้อยนั้นแล้ว เขาคิดว่า ดีจริง พระผู้เป็นเจ้าของเราดื่มรสอ้อยแล้ว ถ้าพี่ชายของเราจักให้นำมูลค่ามา เราก็จักให้มูลค่า ถ้าจักให้เรานำส่วนบุญมา เราก็จักให้ส่วนบุญ แล้วกล่าวว่า นิมนต์ท่านน้อมบาตรเข้ามาเถิด ขอรับ แล้วได้แก้ลำอ้อยแม้ที่สองถวายรส นัยยะว่าเขามิได้มีความคิดที่จะลวงแม้มีประมาณเท่านี้ว่า พี่ชายของเราจักนำอ้อยลำอื่นจากไร่อ้อยมาเคี้ยวกิน ส่วนพระปัจเจกพุทธะเป็นผู้ใคร่จะแบ่งรสอ้อยนั้นกับด้วยพระปัจเจกพุทธะเหล่าอื่น เพราะความที่ตนดื่มรสอ้อยลำแรกนั้นจึงรับไว้เท่านั้น แล้วก็นั่งอยู่ เขาทราบอาการของท่านแล้ว จึงไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ตั้งความปรารถนาว่า ท่านขอรับ รสอันเลิศนี้ใดที่กระผมถวายแล้ว ด้วยผลแห่งรสอันเลิศนี้ กระผมพึงเสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษยโลกในที่สุด พึงบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วนั่นแล แม้พระปัจเจกพุทธะก็กล่าวว่า ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งไว้แล้ว จงสำเร็จอย่างนั้น แล้วอนุโมทนาแก่เขาด้วยสองคาถาว่า Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ เป็นต้น แล้วก็อธิษฐานโดยประการที่เขาจะเห็นได้ แล้วเหาะไปสู่เขาคันธมาศโดยทางอากาศ แล้วได้ถวายรสอ้อยแก่พระปัจเจกพุทธะ 500 รูป เขาเห็นปาฏิหาริย์นั้นแล้วไปสู่สำนักพี่ชาย เมื่อพี่ชายถามว่า เจ้าไปไหน จึงบอกว่าฉันไปตรวจดูไร่อ้อย ถูกพี่ชายกล่าวว่า จะมีประโยชน์อะไรด้วยคนอย่างเจ้าไปไร่อ้อย เจ้าควรจะถือเอาลำอ้อยมาหนึ่งลำ หรือสองลำมิใช่หรือ กล่าวว่า พี่ถูกละ ฉันถือเอาอ้อยมาสองลำ แต่ฉันเห็นพระปัจเจกพุทธะองค์หนึ่ง จึงถวายรสแต่ลำอ้อยของฉัน แล้วถวายรสแต่ลำอ้อยแม้ของพี่ ด้วยคิดว่าเราจะให้มูลค่าหรือส่วนบุญ พี่จักรับเอามูลค่าอ้อยนั้นหรือจักรับเอาส่วนบุญ พี่ชาย ก็พระปัจเจกพุทธะทำอะไร น้องชาย ท่านดื่มรสจากลำอ้อยของฉันแล้ว ก็ถือเอารสจากลำอ้อยของพี่ไปสู่เขาคันธมาศโดยอากาศ แล้วได้ให้แก่พระปัจเจกพุทธะ 500 รูป พี่ชายเลื่อมใส ขออนุโมทนาส่วนบุญ พี่ชายนั้นเมื่อเขากำลังกล่าวอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว หาระหว่างมิได้ ได้ทำความปรารถนาว่า การบรรลุธรรมที่พระปัจเจกพุทธะนั้นเห็นแล้ว นั่นแหละพึงมีแก่เรา น้องชายปรารถนาสมบัติสามอย่าง ส่วนพี่ชายปรารถนาพระอรหันต์ ด้วยประการฉะนี้ นี่เป็นบุรพกรรมของชนทั้งสองนั้น สองพี่น้องได้เกิดร่วมกันอีกในชาติต่อมา จบตอนที่ 1 มีต่อตอนที่ 2